ลุงหนวดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีโอกาสมาเที่ยวที่เขื่อนน้ำอูนนะครับ พี่น้องครับอำเภอพังโคนนะครับ กลุ่มเจ็ตสกีสกลนครนะครับ เราและทีมงานนะฮะวันนี้มาดูลุงหนวดตำส้มตำนะครับ เส้นมะละกอลุงหนวดนี่คือคือบอกไงว่าบอกคือที่บ้านเพื่อน
เท่าแขน
เออ นู่นน่ะ อู้อ่อนซ่อน ลุงหนวดครับ ลุงหนวดเป็นคุณครูเป็นอาจารย์สอนที่โรงเรียนมัธยมเดือศรีแพรวันนะครับอำเภอ
วานอนนิวาสครับ
วรนิวาสนะครับ เป็นคุณครูเอกภาษาอังกฤษนะครับ ขออนุญาตลุงหนวดทักทายพี่น้องชาวต่างชาติที่เป็น เอฟ ซี ที่กำลังดูตอนนี้นะครับ ให้เรียนเชิญมาเที่ยวที่เขื่อนอูนบ้านเราที่มีแหล่งท่องเที่ยวนะฮะโอเคครับ
Hello everyone, welcome to Pangkon District. This is Nam Un Dam. I would like to invite you to come to join us, our team. This is uh, เซียงเพ้ว เมืองสกลนคร For all F C, you can come and join us. And I hope you will enjoy in this area. Thank you very much.
Thank you so much เอเดบราร์ขอบคุณพี่ชายนะฮะ กับบรรยากาศที่เฮากำลังเอามาหุ้งน้อยเดียวเนี่ยตำได้เทื่อเดียวนี่เตี้ยป้าลุงหนวดก็เฮ็ดคักแต่ว่าสุดยอดครับความแสบคุณบ่ต้องห่วง ลุงหนวดสากใหญ่นะฮะ
มีป้ายด้วยนะ
ฮะ
มีป้ายด้วยนะ
อีกฉายานะครับลุงหนวดตำแตดสวดนะครับเพชรแตดสวดพี่น้องครับผม ขออนุญาตว่าไม่สุภาพนะครับ โลกสวยไปไกลนะฮะ
ดูในจานตอนแรกเป็นตำหมูยอในจานแรกที่ไป
ครับผม
เส้นมะละกอจะไม่สวยนะ จะไม่สวยตามหน้าตาของคนตำแต่แต่รสชาตินะเป๊ะ
ครับ ครับผม
ต่อไปเราจะผลิตปลาร้าเองนะฮะ นี่คือปลาร้าลุงหนวดนะฮะ
ครับ ปลาร้าลุงหนวดนะครับ น้ำปลาร้าลุงหนวดตำแตดสวดนะฮะเพชรแตดสวด พี่น้องครับไปดูครับส้มตำที่ตำเสร็จแล้วรสชาติบรรยากาศสีจะเป็นแบบนี้นะฮะรสชาติพี่น้องครับเบิ้งเด้อตำใส่หมูยอด้วยนะฮะเบิ้งในระบาดนี่กล้องกลับหลังบ่ได้แค่ชิมเบิ้งเด้อ
ตอนเช้า
อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย
แซ่บหลาย
เสียบอลก่อนนะช่วงนี้
และนี่คือบรรยากาศที่เขื่อนน้ำอูนอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับสวัสดีพี่บอลครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เมาคือเก่าครับ
ครับผมเขื่อนน้ำอูนนะฮะด้านหน้าเราตรงนั้นคือเป็นสันเขื่อนนะครับบรรยากาศทีมงานนะฮะกลุ่มเจ็ตสกีสกลนครนะครับสวัสดีกลุ่มแม่กลุ่มแก๊งนางฟ้ากลุ่มแม่บ้านด้วยนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้กำลังปอกกุ้งปอกกุ้งแกะกุ้งนะ <laughs> เพิ่งมาเล่าเนี่ยปอกกุ้งกันนะมาสวัสดีค่ะแก๊งนางฟ้านะฮะ รถคันนี้ก็รถใคร
นางฟ้าหน้าห้านนะจ๊ะ
รถ ไอ้เจ๊จุน
เออ
อืม
เจ๊ปุ้ย
ครับ
เจ๊ปุ้ย เจ๊ปุ้ย
ครับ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 โอเค
เจ้าของอพาร์ตเมนต์
โอเคครับ เสียโป้ยว่ะที่มาจากยุโรปเมื่อกี้
ครับ อดทนเอา
สวัสดีเสียจอร์ดครับจากนครพนมนะฮะ
แนวใดละมันสุขใจเจ้า
ไปบอกได้ที่เรา
ก็พี่สุขทีก็พี่
ผมไม่กล้าถ่ายเครื่องดื่มลงนะฮะเพราะวันนี้เป็นวันสวัสดีน้องชายครับ น้องสลาผมกับสุธิรักครับรักที่สุดครับชื่ออะไรครับอาเล้งเอ้ย
อะไรครับผม
อาเจเอ้ย อันนี้อาลุงหนวดนะฮะ โอ้โหพี่น้องบรรยากาศครับ ลุงหนวดจะตำมาใช่ไหมนี่
ตำปูปลาร้าครับพวกนี้ปูปลาร้า
งั้นจะดูเลยโอเค อันนี้ปูปลาร้านะครับ ลุงหนวดไม่เอาเลือดนะ ไม่เอาเนื้อเพิ่มนะ ปาด อันต่ำขายคนละสามสิบบาทขึ้นนะครับเพราะว่าบักหน้าหน่วยละห้าบาท เงินไหลลุงหนวดจานหนักจนเต็มครับ
เครื่องแน่นเครื่องแน่นครับ
เครื่องแน่น กับร้านลุงหนวดนะฮะอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ คุณครูอภิศักดิ์นามเสานะฮะ หมูยอเราเป็นอัลบั้มเลยนะฮะ
ตำปูปลาร้า
ยอดครับ และนี่คือ
ปู
ปู
อะไรลูกเอาตัวไหนคะ
อ๋อเอาหม้อต้มให้น้องเขาหน่อยนะ โอเคจ้า
ครับ
สุดยอดครับบรรยากาศที่เราพักผ่อนนะครับกลุ่มเจ็ตสกีสกลนครนะฮะ เอาเสร็จแล้ว
จวด ชิมก่อนทุกครกก่อนจะออกสู่ท้องท้องตลาด
โอเคเป๊ะเลย
นะครับ
สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ พี่อ๋อยสวัสดีครับ น้องๆไปถือของช่วยพี่อ๋อยหน่อยฮะเจ
ไปถือของตู้ไปถือของ
ไปยกของช่วยพี่อ๋อยเร็ว ทักทายจาก สกลนครนะครับทีมงานมาถึงแล้วนะฮะ ครับ
ก็ไปหนาด
เรา
อร่อย แต่ไม่เผ็ดอะ
โอ้ได้ ค่าของกันเอาจานนะฮะจานกับทีมงานไปเอาเลยตรงนั้นอยู่กับตรงหน้าตรงหน้าแม่แม่ไว้อะ เห็นไหมวางอยู่นั่นน่ะ ขวามือขวามือเห็นไหมน่ะเกาะงอย่อนั่นแหละ ดูครับ มาให้ชิมก่อนเจมาถือกล้องให้พี่หน่อยแป๊บหนึ่ง สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ารับรักครับเซียงเพียวเมืองสกลนครครับบรรยากาศตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนน้ำอูนนะครับน้ำอูนแดมนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับมื้อนี้เข้ามาพักผ่อนมาปาร์ตี้กันในกลุ่มของทีมงานเจ็ตสกีนะครับสกลนครนะครับวันนี้ขอบคุณลุงหนวดนะที่เอาส้มตำให้ชิมขออนุญาตยืมช้อนหน่อยนะ
ใช้มือเลยไม่ดีกว่าเหรอ
ฮะ เดี๋ยวเราต้องชิมน้ำก่อนนะ เปรี้ยวหวาน ขอตอนนะ แจ๋วเยี่ยม เอาอีก กันไป โอ้สุดยอด ครับครับเดี๋ยว
เสียบอลอันนี้ปลาเสียบอลอันนี้ปลาร้าเราครับ
เออ ต้มขายแล้วนี่
ได้ไหม
นี่ปลาร้าเราครับลองชิมดูครับ
แมน จังครับผม
มันต้องเอามือเลยครับกินจานกินเนี่ย
ครับผม
ขนมซ้อนมันบ่แซ่บ
เรียกว่าเหล้าเรียกว่าเหล้าบ่ลืมศาสตร์เนาะบ้านเฮาเนาะกินต้องใส่มือเนาะ
ครับผมครับ
นี่ อุ้ยมาปากแดงแท้บุญนะ
สุดยอดครับ
พังอายพังสันอายเบิดท่าคือดังคนสิว่านอเจ้าสั่งทำ
อ่อนเสียง
แบ่งแบ่งเนาะ
นะครับ สุดยอดครับเสี่ยจอร์จวันนี้มีความคิดยังไงบ้างครับมีความรู้สึกไงบ้างครับ How do you feel you come today today
โอ้เมื่อนี้
มันใช่เลยใช่ไหม
มันใช่มันใช่พี่อากาศเย็นสบายมากเลยพี่
ครับผม
อากาศดีมากเลย
อาปากไว้ใครต้องการสร้างบ้านอะไรนะบอกมาเลยบอกติดต่อกับเสี่ยจอร์จได้นะกับ
อ๋อ ใคร เขียนแบบออกแบบ
ครับ
สร้างบ้าน
ครับ
ครับผม ติดต่อได้ครับผม
ครับ
รับออกแบบสร้างบ้านด้วยครับ
ลุงหนวดเดี๋ยวตำไหมก็สนะลุงหนวดอันนี้ให้แม่บ้าน
ให้เลยครับให้เลยให้เลย
เดี๋ยวเราก็ตำใหม่
ครับติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรฮะ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ครับ
หกหกสองแปดหนึ่งสองหนึ่งครับ
ครับ ศูนย์หกศูนย์หกสองแปดหนึ่งสองหนึ่ง
ครับ
ศูนย์
ช่างจอร์จครับ
ช่างจอดศูนย์หกศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หกหกสอง
หกหกสอง
แปดหนึ่งสองหนึ่ง
แปดหนึ่งสองหนึ่งช่างจอดครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปตักทรายให้น้องหน่อยลูกไป
มาทิ่มแทงนะเมื่อน้องมีใจเปลี่ยนแปลงสุขเถิดแก้มแดงนะขอจงสุขใจ เธอลืมใดมาตัดใจจากพี่พ่อคนมีหอแบงนอน้องแลนน้ำเปรียบดังน้ำไหลบ่อคืนล่างหมอมีทางหวนมาดังคือข้าวกินสุขีน้องเขาฉลองงานแต่งอายเหมือนแห้งอ่อนลาเป็นว่าห่วมโหนเสียงจอนโจร
ขนมจีนเนาะ
ครับ อันนี้เสียบอยเจ้าของร้านร้านหินบางโคนหินอ่อนนะฮะ
ล้างเครื่องมือ
สวัสดีครับผมทักทายนะฮะ
ล้างเครื่องมือบ่
ส่วนเบนซ์คันนี้ของเสีย ของเสียเกียงจากอุดรธานีครับโรงเย็นอุดรธานีครับและทีมงาน
ห้องเย็นห้องเย็น
ครับห้องเย็นห้องเย็นมันเป็นห้องเย็นบ่ <laughs> อะไรเสียเสียยิ่งด้วยนะในทีมงานจากห้องเย็นสกลนครนะครับอันนี้จากอุดรธานีนะ เหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครูช่างอดสู้เศร้ามองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปหน้ามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับวางหานต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องหูดี ส่วนตัวพี่มองมนทนทำนาเหลือใจลา เสร็จบักฮวงลุงหนวด หน่วยหนึ่งต่อครกครับผม ขายสามสิบบาทขาดทุนครับผม
เราได้ความสุขเป็นกำไรนะฮะ
แต่หมูย่อนี่ก็สิบบาทนะครับหมักนาวสิบบาท
น้ำหน่วยละสิบเลย
บักฮวงกับหน่วยละสิบบาทสามสิบบาทน้ำปลาเท่าไหร่ใส่ผมขาดทุนครับผมหมักเล่นเท่าไหร่ใส่ครับบักเขือเทศเท่าไหร่เท่าไหร่ใส่ครับ
ยังมีถั่วฝักยาวยังไม่ใส่เลย
โอ้บักย่าหอมโอ้ย ลุงน่ะขายของอร่อยยังจะได้เงินขึ้น ไม่เป็นไรนะความสุขของท่านคือบริการของเรา
ถูกต้องครับ
อย่า สวัสดีครับเสียครับผมจากอุดรธานีครับ
สวัสดีครับ
มาถ่ายทีมงานนะ ขี้กาส่วนดอกหญ้าหงทอง หงทองอีหลีนี่
แก้วครับ เปลี่ยนแก้วเปลี่ยนแก้ว
ครับผม
อันนี้อันนี้ใช่ไหมแก้วผมนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขออนุญาตครับ อาจารย์ครับ ขออนุญาตครับ ของของน้องนะครับ
อันนี้
สิทธิ์ครับลูกศิษย์
ฝากลามาตัวแกนไอ้เพิ่น ครับ
สวัสดีครับ
นู่นครับ อ่ะ อีกสักครู่เราจะพากันขี่บานาน่าโบ๊ทนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ อีกครั้งหนึ่งฝากเขื่อนน้ำอุ่นแดมด้วยนะฮะกับคุณครูเอกภาษาอังกฤษอ่ะอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ
Hello again. Welcome to Pangkon District. This is Nam Un Dam.
Yeah.
You can come and join for swimming and maybe playing scooter. This is our camping here.
อือฮึ
I would like you to join เซียงเพ้ว เอฟ ซี
Thank you so much brother ขอบคุณหลายพี่น้องครับ
Thank you very much.
ผมบอกคำเดียวครับ thank you อย่างครับผมครับผม เนียนพระ <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายครับ สบายดี โอ้ย สุดหล่อมาแล้วครับ น้องชายผมครับ น้องทัศน์ครับผมกับน้อง น้องทัศน์กับน้องชายนะ มามามา ฮิฮิ ทักทายนะครับ เวียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือ อะไรครับเฮีย ระเบิดบ่
เออหนึ่ง
มามามา สีซัมพอ สวัสดีครับทักทายครับ สวัสดีไส้ โอ้ยตรงนี้มันมืดต้องหันหน้าฝั่งนี้น้องชาย ทักทายครับสวัสดีครับ สูเมาเราซวงไปนี่
สวัสดีครับ ยังไม่ตื่นนะครับ
ยังตื่นได้ไหม
เสืออีหยังเนี่ย น่ารักแท้
หล่อเถอะวะ มีผัวโอ้ยมีเมียไปครับ
อืมบ่บอกครับ
โอ้ยคุย ค่ะ
แจ็คเสียอ๋ออะไรได้สดบ่
แทนโอเคครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งก่อนไปดื่มก่อน
พี่บอลเลยเหรอ
เดี๋ยวสวัสดีเสียบอยครับจากร้าน
สวัสดีครับ
อ่าจากร้านโทรศัพท์
คลินิกมือถือวานอนครับ
คลินิกวานอนมีสี่ร้านที่วานอนนะฮะ
ครับผม
โอ้โหครอบคลุมพื้นที่คนอย่างเดียวเลยนะครับ
อุดหนุนได้นะครับ เครื่องนี้ตกน้ำใช่ไหมครับ
ตกน้ำครับผมเปลี่ยนหน้าจอบทสองพันครับผมพันเก้าครับผม
ผมหล่นไปแล้วครับ
ไปแล้วผมกินนี่บอก
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับผม
ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนเดิมครับ
ครับผม
ดันน้ำออกครับ
ครับผม อ่าโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีพี่น้องครับ
ตกใช่ละครับนั่น ตกใช่ละ